ใครส่อง TikTok ของเรา ปัจจุบันดูได้ง่ายๆใน หนึ่ง นาทีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยดูว่าใครมาส่องโปรไฟล์ TikTok ของเรานะคะ ซึ่งปัจจุบันมันมีการอัพให้เราเนี่ยอัปเดตแอปเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะมันมีที่ให้เราดูว่าใครเข้ามาส่องโปรไฟล์ของเรา ซึ่งวิธีการดูนะคะทุกคนอันดับแรกเข้าไปที่แอปได้เลย จากนั้นนะคะ อันนี้กดข้ามโฆษณาก็ได้ ไม่งั้นก็รอให้มันขึ้นหน้าแบบนี้อัตโนมัตินะคะ จากนั้นพอเรากดเข้ามาแล้วให้เราเนี่ยกดไปที่โปรไฟล์ แล้วก็กดไปที่สัญลักษณ์ตา มุมบนขวามือค่ะ กดไปเลยนะคะทุกคน โอเค เนี่ยเขาก็จะขึ้นเลยว่ายอดการดูโปรไฟล์ของคุณก็จะมีรายชื่อนะคะทุกคน อ้าว โอ้โห คนมาดูมาส่องเยอะมากๆนะ แต่ว่าไม่มีคนติดตามเลย แล้วก็กดไปดูนะคะว่าคนนี้คือใครอะไรยังไง และนี่ก็เป็นวิธีการดูว่าใครมาส่องโปรไฟล์ TikTok ของเราค่ะ